สวัสดีครับ คือเก่าครับ พากันมาเบิ่งจอบหอยขมยักษ์ครับ นี่นะครับ โอ้ย ตัวใหญ่ๆครับ มีหลายครับ พร้อมส่งครับ ช่วงนี้ยังมีโปรโมชั่นอัน10ตัวแถม2ตัวส่งฟรีรับประกันตาย เคลมฟรีว่าซั่นครับเนาะออกลูกดกเลยเด้นะครับ โอ้ยนะครับ น้องก็ออกลูกแล้วครับ ออกลูกดกดกครับนี่ครับ ออกสุแม่ครับนี่ ออกลูกหลายๆครับ มาเด้อผู้ใดสนใจอยากจะเลี้ยงหอยเงินล้านหอยเศรษฐกิจ นะครับ อัน สามารถโทรมาเบอร์นี้ครับ 0984259600 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้พร้อมนะครับ มี บัตรประจำตัวเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำน้ำเด้อนี่ครับ ตามแนวนี้นะครับ นี่ครับ มาเบิ่งหอยต่อครับ มีหลายครับ มีพร้อมส่งครับ ผู้ใดสนใจก็ทักมาเบิ่งนะครับ หอยขมยักษ์ครับ อันนี้กำลังให้อาหารน้องมันกำลังกินอาหารครับ เนาะ ใส่ออกซิเจนน้ำเด้อ ขอบคุณครับ